สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ ก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราจะทำการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับคริสตัลพาเลซต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม เวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยของเราสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับพบกันทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้งนะครับฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยสามารถชนะไป สิบ ครั้งเสมอ เจ็ด ครั้งแพ้ ยี่สิบหก ครั้ง สถิติในการพบกัน หก นัดหลังสุดนะครับคริสตัลพาเลซแพ้ทั้งหมด หก นัดรวดนะครับ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ เจ็ด ประตูเสียไปทั้งหมด หก ประตู สำหรับปีนี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยลงเตะในบ้าน หก นัดชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ แปด ประตูเสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตูเก็บได้ แปด คะแนน เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดยิงได้ สิบสอง ประตูเสียไปทั้งหมด สาม ประตูเก็บได้ สิบเอ็ด คะแนน สำหรับปีนี้นะครับลิเวอร์พูลออกไปเยือนทั้งหมดอยู่ หก นัดชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สี่ นัด แพ้ หนึ่ง นัดยิงได้ เก้า ประตูเสียไปทั้งหมด สิบสอง ประตูเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับนัดที่แล้วเนี่ยออกไปเสมอให้กับเวสต์แฮมนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างรอยเฮสสันนะครับน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง โดยให้เจฟฟริฟนะครับชลุปแล้วก็ เอเบเลซี่นะครับเอเซ่น่าจะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวาหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับวินเฟรดซาฮาแล้วก็จอร์แดนอายูสองกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนผู้เล่นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปน่าจะจัดทีมด้วยในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยให้คอร์ติสโจนจอร์แดนฮันเดอร์สันแล้วก็จอร์นิโอไวนาดุมนะครับลงเล่นเป็นกองกลางของทีมหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอมาเน่และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์สามกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับให้แน่นและก็หาจังหวะในการโต้กลับเร็วโดยใช้ความเร็วของวินเฟรดซาฮาและเอเบเรซี่เอเซ่นะครับน่าจะสร้างปัญหาให้กับแบ็กทั้งสองข้างของลิเวอร์พูลได้ตลอดทั้งเกมส่วนลิเวอร์พูลนะครับผู้เป็นทีมเยือนเนี่ยน่าจะมาเล่นเกม pressing สูงเพื่อปิดพื้นที่ด้านข้างของสนามป้องกันการโต้กลับเร็วของคริสตัลพาเลซนัดนี้น่าจะเป็นการวัดความคมของเกมรุกทั้งสองทีมปีนี้ลิเวอร์พูลนะครับมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนแต่ถ้านัดนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยหาทางจัดการปัญหากับวินเฟรดซาฮาไม่ให้แผงฤทธิ์ได้ก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถบุกเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับ